สวัสดีครับพบกับผมอนุมาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ขาย ไอ ดี รูปคนนะครับ นั่นก็คือ ไอ ดี Guest นะครับของเกม Free Fire นะครับของค่ายการีนานะครับโอเคสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ แต่สำหรับใครที่รู้แล้วนะครับ ก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะครับอ่าโอเคทำยังไงนั่นไปดูกันเลย ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับก็ ไอ ดี รูปคนนะครับ มันจะเป็น ไอ ดี แบบนี้นะครับ สังเกตมุมด้านซ้ายนะครับ จะเป็นรูปคนนะครับ นั่นก็คือ ไอ ดี Guest นะครับ ถ้าเวลาเราล็อกอินใครนะครับที่ล็อกอินเป็น ไอ ดี รูปคนอยู่นะครับ แล้วก็เติมไปเยอะนะครับ เติมไปเยอะแล้วก็ เราอยากจะขายนะครับอ่าผมมี วิธีการนะครับ แล้วก็มีเทคนิคนะครับในการนำไปขายได้นะครับอ่า ไอ ดี ประเภทนี้นะครับ เพราะว่า ไอ ดี ประเภทนี้มันจะไม่มี username แล้วก็ password นะครับ เวลานำไปขายนะครับ มันจะนำไปขายไม่ได้นะครับ วันนี้ผมมีวิธีนะครับ นั่นก็คือนำไปผูกก่อนนะครับ นำไปผูกกับ Facebook Google หรือว่า I ไอ จี วี เค นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันสามารถผูกกับแพลตฟอร์มอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปขายนะครับ เราต้องเอานำไปผูกก่อนนะครับ อ่า โอเค มันจะมี Twitter Facebook Google แล้วก็ วี เค นะครับ สี่แพลตฟอร์มนี้นะครับ เราจะนำ ไอ ดี ของเราไปผูกนะครับ ผูกแล้วปุ๊บ เวลานำไปขายนะครับ นั้นเราก็จะนำ ไอ ดี ของ สมมุติเราผูกกับ Google นะครับ ก็จะนำ ไอ ดี ของ Google ไปขายนะครับ โอเค ผมจะ สอนเป็นวิธีแบบ Google นะครับ นั่นก็คือ วิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดสะดวกที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ อ่า กดเข้าไป กดเข้าไปที่ Google นะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ กดไปที่เพิ่มบัญชีอื่นนะครับ ล่างสุดเลยนะครับ เราจะสร้างบัญชี Google ขึ้นมารองรับ ด้วยนะครับ อ่า โอเค ผมจะตั้งให้เป็นแนวนอนก่อนนะครับ ผมอัดในโทรศัพท์นะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกเป็นบัญชีอื่นนะครับ ก็เลื่อนลงมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดที่ สร้างบัญชีนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี Google นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีแล้วแต่ลืม password นะครับ อ่า ก็สำหรับตัวเองนะครับ อ่า กดเข้าไป ก็ใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง จริงนะครับ ผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่นามสกุลนะครับ อืม โอเค ก็วันเดือนปีเกิดนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ เดือน ง่ายๆเลยนะครับ ก็เป็น หนึ่งเก้าเก้า สำหรับปีนะครับ ให้เป็นปีคศนะครับ ย้ำเลยนะครับ ปีเกิดนะครับ ให้เป็นปีคศนะครับหนึ่งเก้าเก้าอะไรก็ได้นะครับ เพศนะครับ เลือกไปนะครับ โอเค กดถัดไปนะครับ โอเคสำหรับผมนะครับ ผมจะเลือกอีเมลที่เขาสร้างให้เลยนะครับ เพราะว่ามันง่ายนะครับ แต่สำหรับใครที่จะสร้างเองก็สามารถกำหนดเองได้นะครับ ผมจะเลือกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านนะครับจำเป็นต้องมีตัวอักษรด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยนะครับ ถ้าเราใส่แค่หมายเลขเฉยๆนะครับ มันจะไม่สามารถใส่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับมาถึงขั้นตอนนี้ก็กดข้ามไปเลยนะครับ ไปแบบรวดเร็วนะครับ ก็ผมจะได้ ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กดถัดไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เลื่อนลงมานะครับ ยอมรับนะครับ ไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค ตอนนี้เราสมัครบัญชี Google นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ก็คือเนี่ยมันเป็นการผูกบัญชีที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าถ้าเราผูกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ จาก ไอ ดี ธรรมดาของเรานะครับ จะกลายเป็น ไอ ดี แบบ Google นะครับ สังเกตมุมด้านซ้ายล่างนะครับ มันจะเป็น ไอ ดี ขึ้นเป็นรูป Google นะครับ อ่า โอเค ผมกดเข้าเกมไปนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่า ข้อมูลทุกอย่างของเกมของผมนะครับ มันจะ จากจากบัญชีรูปคนนะครับ จะกลายเป็นบัญชีของ Google นะครับ ข้อมูลทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนแค่วิธีการเข้าเกมใหม่นะครับ จะเป็นจากรูปคนนะครับ กลายเป็นล็อกอินแบบ Google แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเข้าเกมแบบ Google นะครับ ก็คือมีอีเมลแล้วก็ password นะครับ ในการเข้าเกมนะครับ โอเค สำหรับการนำไปขายนะครับ ตอนนี้เราผูกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นบัญชีแบบ Google นะครับ สำหรับการนำไปขายนะครับ ก็ให้เรานำบัญชี Google บัญชี Google ที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับ ไปขายนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ต้องใช้นะครับ ก็คืออีเมล แล้วก็ password นะครับ password ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ กับอีเมลที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ ของผมเป็นอีเมลที่สำเร็จสำเร็จรูปนะครับ ที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ password นะครับ ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ ใครที่ หลงหลงลืมลืมนะครับ ในการตั้ง password นะครับ ให้แนะนำให้จดด้วยนะครับ จด password แล้วก็อีเมลตัวเองด้วยนะครับ แต่สำหรับใครที่จำไม่ได้นะครับ ว่าอีเมลตัวเองคืออะไรนะครับ ก็เราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ล็อกอินด้วย Google นะครับ มันก็จะมีอีเมลให้เราเลือกนะครับ สังเกตนะครับ อีเมลที่เลือกนะครับ จะเป็นอีเมลท้ายสุดนะครับ อีเมลท้ายสุดนั่นคืออีเมลล่าสุดที่เรา ล็อกอินเข้าไปนะครับ คืออีเมลท้ายสุดนะครับ นี่ก็คืออีเมลนี้นะครับ อีเมลนี้นะครับ ที่ผมสมัครเมื่อกี้นะครับ แต่สำหรับ password เราต้องจดเองนะครับ โอเค ก็จะนำสองอย่างนี้ไปขายได้นะครับ อีเมลแล้วก็ password นะครับ แบบ Google นะครับสำหรับการนำ ไอ ดี รูปคนนะครับ การนำ ไอ ดี รูปคนไปขายนะครับ ก็จะมีวิธีการประมาณนี้นะครับสำหรับการนำ ไอ ดี รูปคนของเกม Free Fire ไปขายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ